คลิปร้อนๆที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับเพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถเก๋งวอลโว่คันหนึ่งแต่เจ้าของรถเก๋งวอลโว่นะโอ้โหหัวร้อนมากๆลงมากลางมาด่าคนเจ็บคนเจ็บก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์คนนั้นที่เป็นคนเจ็บเนี่ยเอ๊ะอาจจะเมาด้วยนิดๆแต่คนที่ถ่ายคลิปไว้บอกว่าเอ๊ะเจ้าของรถวอลโว่มีสิทธิ์กลางได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชมไปดูนะฮะแล้วก็ดูในมือด้วยนะบางจังหวะจะเห็นเหมือนอาวุธและบางจังหวะจะเห็นว่าเจ้าของรถวอลโว่เนี่ยมีปืนด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไง มึงเอาไง ผมไม่เอาเลยครับ เจ็บนะครับ แล้วมึงชะลอรถพัง ผมเจ็บนะครับ
ถ่ายพี่เตย
เอาไงผมเจ็บแล้วผมเจ็บแขนครับ
ทุเรศเกิน รวย
มึงผิดมาก มึงผิดไหม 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 มึงผิดไหม
เนี่ยคนที่นอนนั่นคือคนขี่รถจักรยานยนต์นะฮะท่าทางก็เมาแหละแต่ว่าก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับแล้วก็คนที่ยืนคล่อมล่างอยู่นะก็คือคนขับรถวอลโว่นะฮะคือคลิปนี้มันมีความยาวสักประมาณสองนาทีเออขอไปห้านาทีนะครับแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยคนขับรถวอลโว่นอกจากคล่อมล่างด่าทอแล้วยังห้ามไม่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บด้วยนะนะครับเรื่องนี้นะครับก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปเหตุการณ์ไว้แล้วระบุข้อความบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตอนตีสามแฮชแท็กดอนเมืองเราเป็นคนที่ขี่ขับรถขออภัยไม่ได้ขี่นะเราเป็นคนที่ขับรถผ่านมาเห็นเหตุการณ์หลังจากที่รถชนกันแล้วก็ไม่รู้แน่ชัดว่าใครผิดใครถูกหรือผิดทั้งคู่รถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์คนขับจักรยานยนต์มีอาการมึนเมาบาดเจ็บสองคนแต่ในคลิปก็คือเห็นแค่ผู้ชายรุ่นลุงเนี่ยที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ยคนเดียวอีกคนเนี่ยรถบังอยู่นะครับส่วนคนเสื้อดำในคลิปคือคนที่ขับรถยนต์วอลโว่ค่ะไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาเป็นใครใหญ่หรือรวยแค่ไหนแต่กิริยาท่าทางก็อย่างที่เห็นพูดจาได้หน้าหมั่นไส้โชว์กลางมากค่ะ คือไล่เราด้วยนะเราพยายามจะไปช่วยเหลือดูเหตุการณ์ไล่เราไม่ให้ยุ่งด้วย เราก็ทำหน้าที่เป็นพลเมืองโทรหาตำรวจเรียกรถพยาบาลแล้ว ผู้ชายเสื้อดำคนนี้เอ๊ะไม่รู้ว่าเมาเหมือนกันด้วยหรือเปล่าลักษณะเหมือนเมาๆนะฮะแต่มีสิทธิ์ทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอแล้วพอรถพยาบาลมาเขายังไล่นะไล่เจ้าหน้าที่กู้ชีพเจ้าหน้าที่พยาบาลบอกไม่ต้องมาช่วยเหลือไม่ต้องมายุ่ง
ค่ะ
อืมนะฮะคลิปนี้นะครับเขาก็เลยเอามาเผยแพร่แล้วเธอก็บอกว่าลองดูให้ดีในช่วงนาทีที่ สองจุดห้าเก้า
อืม
นะครับ เนี่ยเหมือนผู้ชายคนนี้หยิบปืนมาด้วยแล้วคุณผู้ชมดูนะจังหวะนี้ถ้าดูในมือขวาของผู้ชายคนนี้เหมือนมีท่อนๆอะไรส่วนนี้นาทีที่
มีอาวุธ อืม
สองจุดห้าเก้า เห็นปืนไหมฮะปืนในมือขวาเนี่ยเหมือนไปหยิบมาจากรถแล้วก็นำมาเหน็บเอวไว้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นน่ะมือของเขาถือเหมือนท่อนเหล็กอันหนึ่งที่มันยืดหดได้นะฮะ
ค่ะ อืม
อ้าวเรื่องนี้เองนะครับพอ ลงในโลกโซเชียลแล้วแฮชแท็กไว้แล้วว่ารวยแล้วไงหรอแล้วก็เอาภาพผู้ชายกลางเนี่ยมาเปิดเผยในโลกโซเชียลมีคนแสดงความคิดความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งระบุว่า เป็นญาติของคุณลุงที่ขี่รถจักรยานยนต์ท่านที่นอนอยู่ตรงพื้นนะฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากครับที่ถ่ายคลิปเอาไว้คนเจ็บเป็นเนี่ยเป็นอาของผมเองคู่กรณีโทรนัดให้ไปเคลียร์กันแล้วเมื่อวานนี้โดยยอมจ่ายให้คนเจ็บคนแรก หนึ่งหมื่น บาทและอีกคน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมทั้งจะดูแลค่ารักษาพยาบาลจนหายแล้วก็บอกด้วยนะฮะว่าอาของเขาเนี่ยไม่ได้ดื่มเหล้าสรุปนะ
ค่ะ
คนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้ดื่มเหล้าแต่ผู้ชายเสื้อดำที่ขับรถวอลโว่น่าจะดื่มมาและก็ทำงานที่ปปส.ด้วยถึงได้มีอาวุธ
โอ้
จากเหตุการณ์นี้นะครับเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าเลขาธิการปปส.ก็คือนายนิยมเติมศรีสุขได้ตรวจสอบกรณีนี้แล้วพบว่าชายสวมเสื้อยืดสีดำในคลิปเนี่ยเอ้า สังกัดปปส.จริงๆด้วยคุณ
ค่ะ
เบื้องต้นทางเลขาปปส.เนี่ยได้มีคำสั่งให้มารายงานตัวกับผู้บังคับบัญชาและได้ลงนามในคำสั่งให้เข้ามาประจำในส่วนกลาง แล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการด้านวินัยต่อไปสำหรับการละเมิดคู่กรณีก็ให้หน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายโดยที่ทางสำนักงานปปส.จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่จากภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏทางสำนักงานปปส.จะดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องให้รวดเร็วเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปนะฮะพอคลิปนี้เผยแพร่ไปคนบอกโอ้กร่างจริงๆนะฮะ
อืม คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ครับ